เนี่ยลักษณะของทุเรียนที่แตกยอดอย่างนี้ เราต้องสมควรใช้ไบโอกรีนแล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลง แล้วมันจะยอดจะยาวและจะขยายใบกว้างมากกว่าใบเก่าเยอะ ใช้ครั้งแรกก็ประมาณ300 ซีซี ต่อน้ำ200 ลิตร ครั้งที่สองก็ประมาณ สัก10 วันฉีดครั้งที่สองใช้แค่200 ซีซี ต่อ10 วันครั้ง แล้วยอดจะสวยมากแล้ว พวกเพลี้ยไฟแดงๆมันจะไม่มีแต่ต้องฉีดไว้ก่อน ผมฉีดตั้งแต่ตอนตุ่มตาดอกออกมาผมก็เริ่มฉีดเลย แล้วมาฉีดตอนมะเขือพวงเล็กครั้งหนึ่ง แล้วมะเขือพวงใหญ่แล้วมาฉีดตอนหางแย้ตอนนี้ผมใช้มาประมาณ5 ครั้ง ลูกจะอยู่ลักษณะนี้มันก็มีบ้างลูก ที่ไม่ต้องการมันก็มี แต่รู้สึกว่าลูกจะโตเร็ว โตเร็วมาก มันทรงจะดี ทรงสวย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการหลุดร่วง รู้สึกว่าผมติดใจอะไบโอกรีน ผมก็จะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ขั้วเนี่ยมันจะยาวออกกว่า ที่ไม่ได้ใช้ อย่างอื่นนี่เราต้องใช้บางคนก็ใช้จิ๊บดึงบ้างอะไรบ้างนะใช้ไบโอกรีนนั้นไม่ต้องเลยขั้วนี้จะยาว มา จะยาวออกเยอะ ขั้ว นี่จะยาว เมื่อก่อนนี่จะสั้นมากทุเรียนของผมเนี่ยที่เป็นที่ผ่านมานะจะสั้น ครึ่งหนึ่งอะ จะสั้นเยอะเลย ถ้าที่เขาทำสวายเขาเรียกว่า ทุเรียนจมูกอี้จมูกอี้ นั่นแหละดอกมันจะสั้น แล้วมันจะเป็นตุ่มตาดอก เป็นมะเขือพวงเลยแล้วมันจะสั้นขั้วมันจะไม่ยาวแล้วความสมบูรณ์มันจะไม่ค่อยมีลูกมันทรงก็จะไม่ค่อยดีมันจะเป็นทรงน้ำเต้า ผมคิดว่าถ้าเพื่อนเกษตรกรชาวสวนที่รักทุเรียนรักมังคุดเนี่ย ถ้าจะใช้เราต้องใช้ตั้งแต่ลำต้นตั้งแต่ยอดเริ่มไป ใช้ไปตลอดจนออกดอกเป็นลูกจนกว่าจะตัด น่าจะดีกว่าที่เรามาใช้เป็นช่วงๆ เราต้องใช้ไปตลอดระยะที่ว่าเราใช้ฤดูกาลสักปีหนึ่ง จะดีกว่าผมว่าลดต้นทุนเยอะ